แล้วสวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมกับภูดลนะ ก็เหมือนเดิมตามหาแอมบุช EP ที่3นะเดี๋ยวไปกันเลยนะ
แถว
มา ภูดลเข้ามา
ถ้าไม่เป็นสมาชิกโคตรแพงเลย CJ เออ
ไอ้ร้านที่พี่ปุ้ยเข้าไปอะพี่ตา
ต้องสมัครสมาชิกกับมัน
สรุปมันเป็นร้านไอ้นี่อะไรนะร้านธงฟ้าแล้วมันก็มีของทุกอย่าง20มาขายแค่นี้เดียวเองไม่เยอะ
ธงฟ้ามันก็ไปซื้อกาแฟให้
ได้
เออถ้างั้นแม่ให้ธงฟ้ามา
แม่ก็หนูเคยบอกอยู่ก็ร้านนี้ไงร้านธงฟ้า
ไม่พี่ตาธงฟ้าก็ซื้อที่ไหนก็ได้ใช่ไหมของเป็นร้านธงฟ้า
ซื้อ lockpick ดีไหม
ใช่ที่ไหนก็ได้แต่เป็นธงฟ้า นี่แม่เมมแล้วนะภูวดล
ซื้อ lockpick ดีไหม
เอ้าหนู
ซื้อแล้วกัน
เออเออ
วางที่ไหนฉัดเนี่ย
โอเค มา
ฉัดเนี่ยวางที่ไหน
แล้วมันใช้ของที่ไหนล่ะ มันใช้กับอะไรล่ะ คุณ
รู้แล้ววางหิ้งพระ
ก็ได้เลยรู้แล้วถามทำไม
วางเอง
ดอกอยู่นี่
นี่ฮอทดอกอยู่นี่
หนังยางมีป่ะ
ไม่มี
ขี้เกียจหา
ไม่เป็นไร
ไปเลยดีกว่า อยู่นี่ lockpick
โอ้ย
โอเค เสร็จแล้ว
หายป่ะ
เป็นตัวนะ
ใช่ ถ้าชุดเก่าไม่มาช่วยอ่ะเมื่อกี้แพ้ให้อีกแล้ว
โอ้
เขาก็อยากฝึกเด็กใหม่ให้ประสบการณ์
รู้ แสดงว่า
ปกติผมเจออายผมจะต้องโดนไปละ
มาใส่ ไอเด็กใหม่มาใส่แล้วเอามา ลงเล่นแล้วค่อยมาเปลี่ยนตัว แสดงว่าตั้งใจ
เดี๋ยวให้หนูลงมาไม่ให้
โอเคเบอร์บอกตามมาแล้ว
แล้วเดี๋ยวถ้าเซตสุดท้ายอ่ะ
จะได้ขึ้นไป
เซตสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็เปลี่ยน
มันจะมาไหมไอสครีนเนี่ย
ก่อนที่จะเลิก ก่อนที่จะจบเกมก็เปลี่ยนเอาเด็กใหม่มาลง
มีไฟฉายไหมเนี่ยโอเค
ให้ได้ อะไรวะ
เอะ โอเคไม่เป็นไร อ๋อซาลี่ซาลี่ช่วยด้วยซาลี่ซาลี่
อ๋อ
เอาซาลี่อ่ะ เอ้า เดี๋ยว
ถ่ายไปแล้วมันตก
รัชมาแล้วซาลี่มาวัด คืออะไร
อะไร
คืออะไรอะรัชมาแล้วซาลี่มาแล้วรัชมา รัชมาได้ยังไง
หนูคุยกับเพื่อนอยู่เปล่า
ใช่ เรียบร้อยตาย
ใช้กาวสองหน้าแปะเลยได้ไหม เดี๋ยวมันจะเสีย
ไม่ ถ้ามันเป็นไม้มันจะลอกเดี๋ยวมันจะไม่สวย
เออ
เดี๋ยวรอสักพักนะ โอเคเพื่อนผมเข้ามาแล้ว
แรง กดก็เด็กใหม่มันไม่ค่อยกล้าเล่นไง เนี่ย แรง
เพลย์ไทม์ ใส่เพลย์ไทม์
จะรับ
คนเก่า
ผมเกลียดซารี่
เนี่ยคนใหม่
ผมบอกเลยผมเกลียดซารี่
มันจะรับ
ผมเกลียดซารี่มาก
ใครบอก ชุดเก่าแล้ว
ไปเข้า
ตรงนี้
รอบนี้ผมไม่ซื้ออะไรแล้วกัน
ต่อเนื่องยาวเลยครับ ตอนนี้ตามครับ เอริสครับ อาริต้าอันเดอร์ให้ลุกจาก3 เมตร วิทยารับได้บอลพันที่มือสามารถ
แดงหลังก็ดี
ลงจุดแตะเส้นหลังนะครับ
เมื่อกี้ผมจะทำบั๊กไปหากิจแต่ว่าทำไม่ได้ลืมไปแล้วว่ามันทำยังไง เปิดเกะหาทิโมตี้หน่อยแล้วกัน
เปลี่ยนลงมานะครับ อาริฟา ครั้งแรกในวันนี้
เห็นไหม
ตู้
ไอ้ชมพู่ไปแล้วไอ้พรพันธ์ออกแล้วเห็นไหม
เข้าไปดูสิเมื่อกี้ผมเห็นมันไฟกระพริบ
ใช่ไงก็บอกแล้วก็เปลี่ยนเอาเด็กใหม่มาเอาเด็กใหม่มาทำงานให้มันได้
ไม่น่ามี
เล่นเกม
ตกตรงหน้าของบรุณี
เนี่ยมันนำห่างแล้วก็ เอาคนใหม่มาลงไง อย่างนี้แหละ เดี๋ยวพอดูแล้วโอ้โหเริ่มสูสีก็ต้องเปลี่ยน
จะเปลี่ยนเสิร์ฟได้ที่ก็นาน ตาม6-15ครับ อินโดนีเซีย อยู่ที่ฟูจับเสิร์ฟ เสิร์ฟที่พิรุณพร รับบอลได้พรพันธ์ให้สัญญาพรโอ้โหบล็อกได้ถูกบล็อกนิดนึงนะเป็นแต้มของไทยนำ16-6เป็นก็ทำเอาครั้งที่2ในเซตนี้ครับ เอาพักกันครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อ
อ๋อนี่ไงออนอุมามันมาเป็นโค้ชอยู่ข้างหลัง
What
ช่วยอยู่ข้างหลัง
มันคืออะไร
มันคนละทีมกับไอ้หน่องนะ ออนอุมาเนี่ยนะแต่พวกนี้โคราชโดยตรง ไอ้หน่องมันก็เก่ง ลูกน้องมันกระโดดตบกระโดดตบเก่งด้วย ชนะโคราชไอ้หน่องมันตบเก่งแต่มันรับลูกไม่เก่งรับเสียหมด ดูกี่รอบกี่รอบมันรับเสียหมดมันตบเก่งอย่างเดียวไอ้หน่อง
ในการ UBC 2025 ประเทศอินเดีย วันนี้วันที่2
แต่ออนอุมามันตบแรง
ดูสดออนไลน์ดูย้อนหลังเกมแมตช์ที่เดียวทางแอปวันดีเท่านั้น
หน่องมันเก่งกว่าพี่ตั้ม
สูยังอยู่
ออนอุมามันเก่งเส้น3 เมตร
ต้นเซตนั้นอินโดนีเซียนำไทยอยู่ด้วยแต่ว่าตอนนี้
เนี่ยไอเนี่ยก๊กลำก็
โอ้โห
ชุดเก่าบี
ขอบคุณ Guiding Light มาก
ไม่ใช่บี
ขอบคุณ Guiding Light เจอแล้ว
บีม จับก๊กลำ
เจอแล้ว Guiding Light นำมาเจอแล้ว
หลานเพื่อนหนู
ดูในมือ
ยังงัดขึ้นมาได้ครับแล้วเป็นจังหวะที่
Guiding Light นำทางคิดดู
เวลาจะไปเล่นแข่งรามคำแหงเนี่ยเพื่อนเราก็กลับ
เล่นนานจน Guiding Light นำทาง
ไปดูสนามเลย
ให้อาริฟาตีไปรับยังอยู่ถูกที่แล้วพรพันธ์ให้สัญญาพร
แม่มันเหนียวเว้ย
โอ้ไอ้เหี้ย
สวนจาก3 เมตรหลังแล้วคราวนี้พรพันธ์ให้เล่นบอลไปได้ครับทะลุบล็อกไปได้ครับเกมนี้
เหนียวเว้ย
3 เมตรอีกครั้งหนึ่ง
ไปกันเหนียว
แล้วพรพันธ์เลือก
เรียบร้อย
ติดเน็ต
ไม่ติดบล็อกเขา เรียบร้อย
ร้อย
บอลบาลงมาแล้วไหม
นานมากอะลูกนี้ เนี่ย ตัดกันลุกแล้วก็รับค่ะสุดท้ายมันจบที่
เก่งแล้ว
ค่ะแต่เหมือนจะมีการ
เก็บผิด
อ๋อมันไม่เกี่ยวขนาดมันไม่ทำให้ร้อนขนาดนั้นหรอก นี่แม่เกิดดูกางเกงในอยู่
ไม่ไอเฮียมันตั้งอะไรไม่รู้มันตั้งอะไรใหม่
หนูนั่ง
เรียบร้อยเจอแล้ว
หนู นั่งยังไม่แทน
มันเหมือนมีแต่ลม
เวลานั้นทางผู้เล่น
ไป
อินโดนีเซียก็พยายามที่จะ
อีกแล้ว
พี่ตารู้สึกไหม
ว่า
ไม่ต้องเหมือนมีแต่ลม
บอลของโดนบอลนั้นติดแค่แถบเน็ตนะ
มันจะมาไหม โอเคคราวนี้มา
ต้องดู
เวลามันเล็ก แอร์มันเล็กอ่ะ
เรียบร้อย
ห้องเท่าไหร่
เจอแล้ว
เออ
นี่อยู่กันหลายคน แย่งกันแย่งอากาศ
อ้าว
เปิดทาง
What? หน้าผมตายแล้วผมเล่นต่อแล้วกัน
ลูกอาจจะม้วนไปโดนก็ได้ ไม่โดน
ไฟกระพริบยังไม่เจอตู้เลยเนี่ย
เป็น4บอลนะคะ ผู้ตัดสินยก4บอล ก็คือไม่โดนบล็อก นะแต่ว่าไปโดนเน็ต
เมราซูกี้เสิร์ฟ7-16เสิร์ฟที่นิรันยรัตน์รับดีประธานเลือกให้
เอาไปว่ารอผม ทุกคนผมเจอแอมบุส
เห็นมีกำไรอยู่
เนี่ยผมตายเพราะแอมบุสเนี่ย เอาไปว่า จบเลยแล้วกัน
ไม่รู้สีเขียว หนักเออ
ตอนแรกผมนึกว่ารัชมาไงผมก็เลยออกมา แล้วผมโดนแอมบุสฆ่า
เนื้อเดียวกันเลย
เอาไปว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ใช่บางความมันไม่แท้